ครับแม่แม่ครับ วันนี้ก็ หญ้าคุณยายทองพูนก็เหลือแค่นี้ครับอันนี้จะหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ตัด หมดพอดีนะครับ สำหรับวันนี้คุณตาได้บอกครับแม่แม่ว่า หญ้าที่ตัดมาก็ประมาณสองงานนะครับ เป็นแปลงที่คุณแม่ช่วยเหลือมาก็ วันนี้ก็หมดนะครับ ก็จะตัดหมดพอดีเหลือนิดเดียวนะครับแม่ครับวันนี้ก็ทำให้แม่ยังไงก็ผมจะ ไปดูแปลงที่แปลงอื่นนะครับ เพื่อจะให้คุณแม่ ดูนะครับ เพื่อจะลงคลิปให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ สำหรับแค่นี้หนึ่งนาทีเอาสองนาทีนะครับ ตาได้มาตัด ไว้เพื่อจะข้างถนนรถ ข้างถนนรถใหญ่นะครับ ถนนใหญ่นะครับ อันนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับอันนี้ก็หมดพอดีนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ